มาครับสำหรับลูกค้า ดี วาย เอกซาวด์ครับปีนี้ปีใหม่ครับเราจัด ODER แบบเต็มๆสต็อกแบบเต็มๆครับลูกค้าใดสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้เลยครับของในสต็อกครับสั่งปุ๊บได้ปั๊บหรือมาหน้าร้านมีของทุกรุ่นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมสำหรับปีนี้ครับผมก็ถือว่าเป็นการวางแผนงานใหม่ครับสำหรับทุกปีลูกค้ามาไม่มีตู้บ้างลูกค้ามาได้รอ ODER บ้างครับปีนี้เราวางแผนใหม่ครับตามใจลูกค้าเลยครับปีนี้ร้านเราก็อยู่ข้างถนนใหญ่ครับใครที่สนใจก็สามารถแวะเข้ามาเลยครับมีตู้ครบทุกดอกทีนี้เรามาเลือกดูว่ามีหลายรุ่นมากสำหรับ ดี วาย เอกซาวด์ ครับรุ่นเล็กๆของเราครับนี่รุ่นมินิรุ่นสาวสวยครับถือดีครับตัวนี้ก็ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับผมครับดอก สองจุดห้า นิ้ว สอง ดอกครับผมครับพร้อมด้วยเบสเทนเบสอยู่ข้างหลังครับเบสก็ออกสไตล์แบบฟังง่ายๆฟังสบายครับตัวนี้ก็สามารถปรับเบสกลางได้เหมือนกันครับราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับขยับความใหญ่ขึ้นมาอีกครับตัวนี้ก็ สามพันเก้าร้อย ครับเห็นไหมครับรูปลักษณ์ก็จะดูสวยมีมินิมีสไตล์ขึ้นมาอีกครับตัวนี้ก็แรงกว่าตัวนี้ขึ้นมาอีกราคาก็โดดมาพันกว่าบาทแต่ได้เสียงที่คุณภาพใหญ่พอสมควรครับ สามพันเก้าร้อย บาทครับผมครับเพิ่ม หนึ่งพัน เห็นไหมครับ สามพันเก้าร้อย สี่พันเก้าร้อย ตู้ขึ้นตัวนี้ก็เป็นตัว หกจุดห้า สอง ดอกนะครับสำหรับในตู้ครับผมเป็นตัว สองจุดศูนย์ นะครับผมครับ สี่พันเก้าร้อย บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านเหมือนกันครับผมครับมาแล้วมาอีกรุ่นครับตัวนี้ก็ราคา หกพันเก้าร้อย บาทครับตัวนี้ข้อดีกันแล้วเป็นตัว สองจุดหนึ่ง แล้วครับ สองจุดหนึ่ง คืออะไรแยกเบสครับแล้วก็กลางเนี่ยออกทั้งหมดแล้วก็เป็นระบบสเตอริโอด้วยนะครับผมครับตัวนี้เป็นตัวโปรโมชั่นที่ผมจัดมาครับตามจริงตัวนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดพัน ถึง แปดพัน บาทครับผมมาจัดโปรปีนี้ก็คือ หกพันเก้าร้อย บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับผมครับโทนของตู้ครับถือว่าดำครับครบทุกอย่างครับสำหรับสายดุผมว่าตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์มากไม่ว่าในเพจครับผมก็ทำสีดำครับเอาสีที่ผมชอบเลยครับสำหรับลูกค้าใดที่ชอบแบบโหดๆครับก็แนะนำตัวนี้เลยครับ หกพันเก้าร้อย บาทครับผมครับทีนี้ก็เป็นตัวอมตะครับตัวนี้ครับทำไมถึงเรียกว่าอมตะตัวนี้ผมขายมาสามปีแล้วนะครับผมครับใครที่ซื้อไปก็รู้ว่าเสียงมันดีมากตัวนี้ high-end มากครับผมครับเทียบดอกถึงแม้รุ่นสองรุ่นนี้ครับบอร์ดตัวเดียวกันครับ power ตัวเดียวกันแต่ดอกตัวนี้อาจจะสู้ตัวนี้ไม่ได้ครับผมตัวนี้จะมีความ high-end กว่าเพราะด้วยราคาครับ แปดพันเก้าร้อย บาทครับต่างกันถึง สองพัน ครับก็คือเราเอาเงินตรงนั้นมาใส่ดอกที่ดีมากขึ้นใส่ network ใส่แหลมที่ดีมากขึ้นเห็นไหมครับถึงแม้จะดอกเท่ากันลำโพงเหมือนกันเปลี่ยนแค่ดอกเสียงก็ดีขึ้นเอาง่ายๆตัวนี้ high-end กว่าตัวนี้ หกพันเก้าร้อย ได้ความแรงความพุ่งมากกว่าประมาณนั้นแลกกันมาครับผมครับขยับมาอีกสองระบบครับผมตัวนี้ก็เป็น ทู in วัน เหมือนกันครับราคา เก้าพันห้าร้อย ครับสองระบบก็คือเวลาเราเปิดเนี่ยเปิดแบตอาจจะเสียอารมณ์แบตหมดได้ชาร์จไปก็เปิดแรงตัดอีกผมก็เลยจัดไปสองระบบครับสำหรับเปิดเบสยาวเปิดเบสยาวเปิดเบสยาวท่าน สำหรับเปิดเบสยาวครับผมตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับผมสำหรับใครชอบแนวเปิดแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผมหรือร้านอาหารที่ใช้เสียงตลอดเวลาผมก็แนะนำตัวนี้ครับเสียบไฟ สองร้อยสิบ ได้เลยแล้วก็เปิดได้ตลอดเลยจะออกนอกพื้นที่ก็สามารถยกไปตั้งได้เหมือนกันครับทีนี้ก็ลงมาข้างล่างครับตัวนี้ ข้อเท่คืออะไรครับตัวนี้เป็นบลูทูธที่ผมทำใส่รถไถครับรถไถคูโบต้าครับตัวนี้ครับทำไมถึงทำใส่เพราะว่า ผมมีปัญหาแล้วครับบางคนก็ขาดเสียงเพลงไม่ได้ในการไถนาทางอะไรครับผมตัวนี้ก็ได้สองระบบนะครับไฟฟ้าสองร้อยยี่สิบหรือแบตเตอรี่เอาง่ายแล้วต่อสายจากแบตเตอรี่เนี่ยมาเสียบเข้าหน้าบอร์ดได้เลยครับก็สามารถเปิดได้เลยครับผมครับโทนเสียงตัวนี้ผมใส่สี่นิ้วทั้งหมดสี่ดอกนะครับผมครับแหลมอีกสองดอกแหลมก็เป็นตัวใหญ่เลยนะครับผมครับทำให้เสียงสู้รถไถได้แน่นอนสำหรับตัวนี้ครับฟังก์ชันทั้งหมดนี้ครับผมทำราคาแค่ หกพันเก้าร้อย บาทใช้ตัวอย่างใครที่มีสิบล้อครับก็สามารถตัวนี้ไปใช้เลยครับเสียบไฟเข้าตรงนี้ดังเลยครับผมครับฝั่งนี้ก็จะประมาณนี้มาฝั่งนี้ครับมารุ่นพี่ใหญ่มากครับผมครับรุ่นพี่ใหญ่รุ่นแรกที่ผมแนะนำครับตัวนี้เลยครับผมครับ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทตัวนี้ผมจะทำสองรุ่น รุ่นมีไมค์กับรุ่นไม่มีไมค์ครับเป็นสองรุ่นครับตัวนี้ก็เป็นดอกสิบนิ้วข้างในครับผมครับแล้วก็ในบอร์ดในตู้ตัวนี้จะมี power หนึ่งตัวสำหรับขับเบสโดยเฉพาะครับบอกเลยใครชอบเบสครับตัวนี้หลังคาสะเทือนแน่นอนครับผมครับพร้อมด้วยเสียงกลางสี่ดอกและมีสองดอกสำหรับตัวนี้ครับระบบไฟถือว่าจัดเต็มมากแบตเบิดเลย อ่าระบบไฟครับถือว่าจัดเต็มมากแล้วก็ไฟเนี่ยสามารถใช้งานผ่านแอปไปเลยครับจะได้ไฟช้าไฟเร็วโอ้โหครับย้อมสีสันครับในห้องนอนได้ดีมากครับผมเปิดเพลงแบบเราเจอเลยสำหรับตัวนี้ครับ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทส่งฟรีถึงบ้านไม่มีไมค์ใครอยากมีไมค์ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทส่งฟรีถึงบ้านเหมือนกันสำหรับตัวนี้ครับผมครับทีนี้ขยับมาฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นก็ถือว่า มีหลายรุ่นมากครับผมครับตัวนี้ก็เป็นตัวดูโอของเราถือว่าเป็นตัวที่ขายดีพอสมควรครับตัวนี้เพราะว่าเบสสองดอกครับได้กำลังเบสที่อ้วนครับแล้วก็แรงพอสมควรครับตัวนี้ครับราคา เก้าพันเก้าร้อย บาทครับเบสสองดอกครับผมแล้วก็มีทั้งระบบมีไมค์กับไม่มีไมค์ครับมีไมค์ราคา หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทไม่มีไมค์ เก้าพันเก้าร้อย บาทส่งฟรีถึงบ้านใครได้สองระบบครับสามารถบอกแอดมินได้แล้วก็เพิ่มแค่ หนึ่งพัน ก็เป็นตัวสองระบบได้เลยสามารถใช้แบตเตอรี่ได้แล้วก็ไฟฟ้าสองร้อยสิบได้อัตโนมัติเหมือนกันครับผมครับขยับมาอีกรุ่นหนึ่งโอ้โห ดี ไอ วาย เราทำไมเยอะขนาดนี้ครับผมรีวิวมาครึ่งชั่วโมงยังไม่จบเลยสำหรับ ดี ไอ วาย ของเราครับผมครับถือว่า ดี ไอ วาย ผมจะเยอะมากครับผมเพราะว่าผมต้องการทำให้เสียงให้ถูกใจทุกกลุ่มลูกค้าครับผมครับงบเล็กงบน้อยเนี่ยที่ชอบในเสียงเพลงครับผมก็ทำไปบทอย่างตัวเนี้ยเป็นตัวไม่อัดแท้ของเราที่เราแบบประมาณสามปีแล้วครับแต่สินค้าก็ยังขายดีอยู่เหมือนเดิมครับผมครับราคา แปดพันเก้าร้อย บาทโทนการดีไซน์ก็เหมือนกับตู้ พี เอ กันเลยครับผมครับดอกสิบนิ้วแล้วก็กลางสี่ดอกแล้วก็แหลมอีกสองดอกสำหรับตัวนี้ครับถือว่าแน่นอนมากแล้วก็มีการอัปเกรดจากรุ่นนี้มาก็เป็นตัวนี้ครับจากนั้นมานี้ผมก็อัปเกรดครับผมครับเป็นหุ้มหนังครับสีสันสวยงามตะแกรงปั๊มอีกต่างหากโลโก้ตัว เอ ต่างหากครับผมครับตัวนี้ก็ราคา หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทส่งฟรีถึงบ้านมีไหมก็ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทเห็นไหมครับ ดี ไอ วาย โอ้โห มีทุกรุ่นมากครับผมครับคนรีวิวอย่างผมจะปวดหัวครับผมครับก็สามารถเรียกดูได้ครับใครที่ต้องการแบบไหนฟังแบบชิวๆฟังแบบโหดฟังแบบกลางแจ้งครับผมอยู่นี่มีทั้งหมดสามารถเข้ามาดูได้และสินค้าทุกตัวครับมีสต็อกครับจำตรงนี้ไว้เลยว่ามีสต็อกสามารถเข้าสั่งได้เลยแล้วก็สามารถเข้ามารับที่หน้าร้านได้เลยทุกรุ่นทุกตัวครับผมคุณครับผม